อยากให้เวลา อยากให้เดินช้าๆลงอีกสักหน่อยจะพาไปชมทิวเขาสายลมและหมอกขาวด้วยกันจนกว่าตรงนี้มีเพียงสองเรา ไปคนเดียวมันเหงามีเธอคง
ขอบคุณค่ะ
เดินทางจะพาเธอไปแอว ตรงนี้เธอจะลืมทุกสิ่ง
ถึงแล้วค่ะหมู่บ้านดอนชัยตอนนี้นะคะเรามีนัดกับผู้ใหญ่เค้กค่ะซึ่งทางผู้นำชุมชนของขุนสถานนะคะแนะนำมาให้เจอกับผู้ใหญ่เค้กเพราะว่าผู้ใหญ่เค้กนะคะจะมาแนะนำวิถีชีวิตของหมู่บ้านดอนชัยค่ะเราก็เลยนัดกันที่นี่เลยค่ะวัดดอนชัยขอให้การมาน่านครั้งนี้ได้เจอหนุ่มหล่อหนุ่มตีเกาหลี fever ด้วยนะเจ้าค่ะสาธุ อุ้ย
มาแอ่วกะครับ
ค่ะอ๋อเดี๋ยวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่เค้ก ค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงศาลาข้างวัดดอนชัยแล้วนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้านะคะ ค่ะเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่เค้ก
สวัสดีครับ
โดนัทเองค่ะมาถึงแล้วค่ะวัดสวยงามมาก
นี่คือวัดดอนชัยครับผมเป็นวัดที่สร้างขึ้น200กว่าปีมาแล้วครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนบ้านดอนชัยครับ
ค่ะ อ๋อคนบ้านดอนชัยเขาก็จะมาแบบสักการะบูชาพระที่นี่ใช่ไหมคะต้องมาถึงวัดแล้วนะคะเดี๋ยวหนูขอเข้าไปสักการะไหว้พระหน่อยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเชิญครับ
ไปค่ะ ร้านอาหารที่ผู้ใหญ่แนะนำอยู่ไกลจากวัดมากไหมคะ
ไม่ไกลครับไม่กี่ร้อยเมตรครับผม
ไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
ใช่ครับ
โอ้
นี่ไงครับถึงแล้วครับ
อ้าว ร้านนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ
เดี๋ยวให้พี่กี้แนะนำเมนูต่อนะครับ
้ ได้เลยค่ะเขามีคาเฟ่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่มาทานด้วยกันไหมคะ
อ๋อผมต้องขอตัวก่อนครับผม
อ๋อมีธุระเหรอคะขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่กี
สวัสดีค้รับ
เนี่ยค่ะเมื่อกี้นะคะผู้ใหญ่เคเขาแนะนำร้านพี่กี้มาค่ะบอกว่าที่นี่มีอาหารฟิวชั่นของชุมชนด้วยให้พี่กี้ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับ ครับสำหรับอาหารฟิวชั่นวันนี้นะครับ
ค่ะ
เมนูที่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นในอาหารพื้นถิ่นเขาเรียกว่าลาบปลาหมี่นะครับ
ลาบปลาหมี่
ครับลาบปลาชนิดนี้เป็นลาบปลาที่เป็นอาหารพื้นถิ่น
โอ
เป็นอาหารเมนูเด่นของชุมชนนี้ซึ่งปลาก็หาได้ที่แม่น้ำน่านซึ่งอยู่รอบชุมชนนะครับซึ่งพี่ก็ดัดแปลงนำลาบปลาซึ่งเราปรุงด้วยกรรมวิธีดั้งเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยนรูปแบบให้มาอยู่ในถ้วยทาร์ตซึ่งง่ายต่อการรับประทานมากยิ่งขึ้นครับ
้ ค่ะ ค่ะ อ่า ทันสมัยขึ้นนะคะกินเป็นคำๆได้เลย
ครับผม ลองชิมดูครับว่า จะเป็นยังไงบ้าง
อาหารที่ได้ชิมที่นี่ที่แรกก็คือทาร์ตลาบปลาเพียค่ะมันคือการเอาลาบปลาที่เป็นปลาที่หาได้จากแม่น้ำน่านที่เนี่ยเอามาทำลาบแล้วก็ใส่ทาร์ตคือกลายเป็นอาหารกินง่ายเฉยเลยค่ะแล้วก็แนะนำเมนูน้ำต่างๆในร้านนะคะเขาก็ตกแต่งเป็นคาเฟ่น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็มีความผสมผสานระหว่างความพื้นเมืองน่านแล้วก็อาหารฟิวชั่นของพี่กี้ค่ะ แสดงว่าตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมไหมคะตรงแถวริมแม่น้ำ
ถูกต้องครับที่นี่เราจะมีกิจกรรมนั่งเรือชมพระอาทิตย์ตกดินครับ
โอ้ยังทันไหมคะตอนนี้ถ้าหนูไป
ทันครับเริ่มตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไปก็จะเจอพระอาทิตย์ตกดินสวยงามเลยครับ
โอ้5 โมงเย็นได้เลยค่ะพี่กี้งั้นเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วหนูขออนุญาตลองไปดูแถวแม่น้ำได้ไหมคะ
ได้ครับ
เผื่อทันกิจกรรมล่องเรือ
ได้เลยครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่กี้มากเลยนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ออกมาจากร้านอาหารแล้วค่ะเมื่อกี้นะพี่กี้แนะนำว่าตรงใกล้ๆเนี้ยจะมีแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมล่องเรือด้วยค่ะซึ่งเขาบอกว่าประมาณ5 โมงเนี่ยเฮ้ยตอนนี้มันก็ใกล้5 โมงแล้วอะเร็ว ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากำลังล่องเรืออยู่ในแม่น้ำน่านค่ะเป็นชุมชนน่ารักอีกที่หนึ่งนะคะที่เมื่อกี้เราเดินมาพี่ๆเขากำลังพาเราไปดูวิถีชีวิตของชุมชนใกล้ๆตรงนี้นะคะว่าเขามีการทำประมงอะไรบ้าง วิถีประมงของที่นี่นะคะพี่ๆเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะใช้ข่ายเนี่ยตะข่ายนะคะ ขึงไปแล้วก็ลากไปตามแม่น้ำเนี่ยค่ะก็จะได้ปลาเลยใช่ไหมคะ การมาล่องเรือแบบนี้ก็คือได้เห็นแบบวิถีชีวิตของชาวประมงที่นี่ คือเขามีการจับปลาหลากหลายเนาะแต่ที่เนี่ยเขาก็จะเป็นการใช้ข่ายในการขึงลากไปตามแม่น้ำค่ะ หลังจากที่เราล่องเรือไปชมวิถีชีวิตชาวประมงมานะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นกิจกรรมแล้วก็เป็นประเพณีของชาวดอนชัย นั่นก็คือ การแข่งเรือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การแข่งเรือนะครับของจังหวัดน่านน่ะมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเอกลักษณ์ของน่านที่โดดเด่นไม่เหมือนใครก็คือ จะมีการแกะสลักหัวและหางเรือเป็นพญานาคนะครับ
หนูอยากให้พี่ลองสาธิตวิธีการทำสั้นๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตวงมากเลยนะคะ มาให้ความรู้แล้วก็มาสาธิตวิธีการแกะหัวเรือแบบนี้ พี่ตวงคะ
ครับ
ว่าแต่แบบแถวนี้เนี่ยพอจะมีแบบพวกขันโตกไหมคะ มาน่านหลายวันยังไม่ได้กินสักทีนึง
หิวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับก็ที่บ้านดอนชัยของเราเป็นชุมชนท่องเที่ยวครับก็จะมีลานขันโตกอยู่ที่บ้านกะหลกโฮมสเตย์นะครับ
บ้านกะโหลกไกลไหมคะ
ครับ ใกล้ๆทางออกหมู่บ้านแหละครับ
อ๋อ
ครับลองไปดูได้ครับเพราะว่ามีอาหารพื้นเมืองเยอะมากเลยครับครับ
ใกล้ๆเลย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวรีบไปกินนะคะ
ครับ โอเคครับ
ไปกินด้วยกันไหมคะ
<laughs> เอาเลยครับ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ครับโอเคครับครับ
วาร์ปมาที่บ้านกะโลกแล้วค่ะ นี่ค่ะทางร้านนะคะเขาก็จัดเตรียมขันโตกไว้ให้แล้ว เมนูนะคะก็มีแกงแคไก่ค่ะลาบปลาเพี้ยซึ่งเป็นปลาประจำท้องถิ่นของที่นี่ด้วยนะ ซุปปลาค่ะ มีแกงบอนแล้วก็มีน้ำพริกอ่องแล้วก็ มีข้าวเหนียวเจ้า กินกับข้าวเหนียวนะคะ นี่นึ่งมาร้อนๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยโอ๊ยคือมาเที่ยวน่านหลายวันมากค่ะ คือบอกพี่ตวงว่าอยากกินขันโตกมากพี่ตวงก็แนะนำร้านนี้มาด้วยนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานค่ะ ที่นี่มีจัดเตรียมผลไม้ของท้องถิ่นให้ด้วยนะคะ ก็มีเงาะบ้านหนองนกค่ะ แล้วก็ลำไยจากสวนบ้านดอนชัยเลยค่ะนี่ หวานเจี๊ยบ บ้านกะลกที่นี่นะคะ นอกจากอาหารจะอร่อยแล้ววันนี้เนี่ยเขามีดนตรีสดให้ฟังด้วยค่ะ เดี๋ยวหนุ่มก็จะนั่งเสพบรรยากาศสักพักหนึ่งนะคะ แล้ว เดี๋ยวก็จะไปพักกันที่โฮมสเตย์วราพรค่ะ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนในชายทุกคนเดินผ่านวอนในใจน้องไม่มีใครวอนในลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง ตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ ก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ที่ริมแม่น้ำน่านมาเสพบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดีมากค่ะ มีวัว มีนกบินผ่าน แล้วก็เติมพลังกันก่อนที่จะไปลุยทำกิจกรรมแรกของวันนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะวราภรณ์ผ้าทอที่นี่นะ เขาบอกว่าเป็นศูนย์รวมผ้าทอพื้นเมืองของชาวบ้านดอนชัย ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมทอผ้าด้วย น่าสนใจมากเลยอะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ก้อยเจ้าของร้านแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวราภรณ์ผ้าทอนะคะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ ค่ะค่ะ
ที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าลายเนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือน่านใต้นี่จะเด่นเรื่องลายน้ำไหล
เนี่ยค่ะ
คำเคิบ ซิ่นปล้อง
อืม
ซิ่นม่าน
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือชื่อลายของที่นี่เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วของทางร้านนี่มีแบบลายเป็นของตัวเองเป็น signature ไหมคะ
ใช่ค่ะ มี signature ของที่ร้าน เดี๋ยวผืนนี้คือซิ่นม่านหนานบัวผัน
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ผืนนี้ชื่อซิ่นปล้องหนานบัวผันนะคะ
อ๋อ นี่ก็คือลาย signature ของทางร้านนะคะเดี๋ยววันนี้ขอไปดูวิธีการ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
ผลิตได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่ก้อยคะอันนี้คือเริ่มต้นกระบวนการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นมายังไงคะอันนี้คืออะไรเอ่ย
ค่ะอันนี้ จะเริ่มต้นจากอีดที่คุณป้าเขาใส่เข้าไป
อ๋อกระบวนการแรกนี่คือการอีดฝ้ายโดยการแยกเมล็ดนั่นเอง
ใช่อีด ใช่ค่ะนี่ค่ะเม็ดของมันก็จะหลุดออกมาที่เหลือออกมา
อ๋อ
ก็จะเป็นใยเป็นปุยฝ้ายของเขา
อ๋อ
ค่ะ จากกรรมวิธีตรงนี้เราก็จะไปตาก
ค่ะ อ๋อนี่ต้องเอาไปตากแดดอีกทีใช่ไหม
ใช่ตากแดดเสร็จแล้วเราก็จะมายิงฝ้ายโดยใส่เข้าไปในตะกร้าอันใหญ่ดีดดีดดีดให้สิ่งสกปรกมันจะออกไป
นี่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
พอออกไปเสร็จปุ๊บคุณยายเขาก็จะเอาไปล้อพอล้อฝ้ายเสร็จมันจะเป็นแท่ง
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาแล้วถึงจะเอาไปปั่นเป็นเส้นอีกทีนึงเข้าสู่ขบวนการทอหรือถ้าต้องการเปลี่ยนสีก็ไปย้อมหลังจากที่มันเป็นเส้นเสร็จแล้ว
อืมค่ะ อ๋อ และกิจกรรมสุดท้ายของหมู่บ้านนี้นะคะนั่นก็คือการทำลาบปลาจอกซึ่งเป็นปลาที่หาได้จากแม่น้ำน่านตรงนี้นี่เอง และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่ทิมแล้วค่ะแม่ทิมสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีเจ้า
แม่ทิมนะคะวันนี้จะมาสอนวิธีการทำลาบปลาจอกจากแม่น้ำน่านแม่คะตัวนี้นี่มาจากตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
จ้ามาจากตรงนี้นะคะ
อ๋อ แม่น้ำน่านที่เราไปล่องเรือมาเมื่อวานเนี่ยค่ะทุกคนแม่คะวิธีการทำลาบปลาจอกเนี่ยมันต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
มีอันมะแขวนนะเจ้ามีพริ
ค่ะ
กป่นแล้วก็มีกระเทียมเกลือ จ้ะ
เกลือ
แล้วมีต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
แล้วก็มีผักไผ่
มาเริ่มกันเลยค่ะแม่วิธีการทำเริ่มจากอะไรคะ
ตอนแรกก็เอามาป่ามาซับซับให้ละเอียด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ตำเครื่องเข้าใส่
ตำเครื่อง
จ้ะตำเครื่องก็มีมะแขวนนะเจ้าหนอ
มาแขวนมาค่ะ
มีมะแขวน แล้วก็มีอันกระเทียมตัวเจ้าตำให้ละเอียดจ้ะ
กระเทียม
ก็เกลือนิดๆ
เกลือ
เกลือ
สามอย่างนี้เอามาตำก่อนขั้นตอนแรกนะคะ
ตำให้ จ้าเตรียมเสร็จแล้วก็เราก็เอาพริกแช่น้ำซุปนะเจ้า
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็กระมังมา
เอาเตรียมกะละมังมาเลย
เตรียมกระมังเอาน้ำซุปเข้าใส่นะคะเจ้าพริกนี้เข้าใส่นะเจ้า
อ๋อเป็นแบบนี้
จ้ะ
โอ้
ตักเอาอันเนี้ย
ค่ะ
อันนี้เข้าใส่นะเจ้า เอามาคลุกกัน
อืม
เนี่ยจ้ะ
ก็คลุกเลย
คลุก เดี๋ยวน้องก้นก็
ค่ะ
จ้ะ
คนให้เข้ากันเลยนะคะแม่
จ้ะ
แค่นี้ก็คือเปรี้ยวปากมากแล้วค่ะเนื้อปลาที่สับไว้เมื่อกี้
จ้ะใส่เข้าไป
ใส่ไปเลย
แล้วคนจ้ะ
ขยี้เลยนะคะคนเลย
จ้ะ
นี่นะคะหลังจากที่เราได้วัตถุดิบคั่วกันมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการคั่วไฟ นี่คุณแม่ตั้งเตาแล้วค่ะแล้วก็เตรียมใส่น้ำมัน
จ้ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย
ใส่กระเทียมเพิ่มนิดนึง
ทำเจียวนิดหน่อย
ค่ะให้มันหอมหอมหน่อย
ให้มันหอมเจ้า หอมเสร็จแล้วก็เอา
หอม ค่ะ
เนื้อปลาลาบปลาใส่
ใส่เลย สุกแล้วค่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โห ดูดิ ดึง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  เรามาชิมกันค่ะลาบปลาจอกนี่ช่วยคุณแม่ทำนะคะจนหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เราลองชิมดู โหทุกคนคือเวลามันกินร้อนๆอ่ะมันอร่อยมันฟินมากเพราะด้วยความว่าปลามันสดมันมาจากแม่น้ำน่านตรงนี้เลยแล้วความเครื่องเทศเอยต่างๆเอยได้กลิ่นอายของความเป็นภาคเหนือนะคะก็คือมื้อนี้นี่คือฟินมากค่ะ หลังจากที่เรากินเสร็จนะคะเราก็ลาพ่อพ่อแม่แม่ค่ะเพื่อไปลุยต่อในน่านใต้ค่ะ
อยากไปแอวดอย คอยเธอที่ปลายสูงเสมอดาวที่ส่งประกายวับวาวกับน้องแก้มขาวแสงดาวพรางพราวอยู่เต็มท้องฟ้า อยากให้
บ้านห้วยยื่นไปทางไหนคะ
ไปตรงไหนของบ้านห้วยยื่นคะ
ไปวัดห้วยยื่นค่ะ
ผ่านพอดีค่ะ
ขอไปด้วยนะคะ
ค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะไปเลยค่ะ
เรามีเธอคงเพลินด้วยกันจะแบกกระเป๋าเดินทางจะพาเธอไปแอว ตรงนี้เธอจะลืมทุกสิ่ง